ครับ สอนทำเร็วๆนะครับ เอาหาวอลลุ่มแบบนี้ครับ วอลลุ่มอะไรไม่รู้อะ แล้วเราก็มา แกะ กล่องรีเลย์ไฟเลี้ยว เดิมครับ แกะหมด หาอะไรแงะก็ได้ครับ ตอนนี้ผมแกะไปแล้ว แล้วก็ถอดปลั๊กออก ดันออกครับ มันจะติดฟิวส์นะครับ เอาฟิวส์ออกด้วย แล้วก็หาอะไรดันส่งด้วย นิดนึง ครับ ออกมามันจะมีเนี่ย ไอ้สองตัวเนี้ย เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ สองตัวเนี้ย มันจะมีตัวละสองขา แล้วก็ จะเอา สายไฟที่เราต่อจากวอลลุ่มมาใส่ตัวนี้ ครับเนี่ย ตัวนี้ขานี้ครับ ขานอก ขา มองไม่เห็นเอาปากกาครับ นี่ครับ ขานอก ขานอกนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไปเชื่อมขาในกับตัวบน ตรงข้ามกันครับ สลับกัน ตรงข้าม ครับ ตัวนี้ขาหน้า ขาใน ตัวนี้ขานอกครับ สลับกันครับ ครับ เอาสายนะครับ สายแบบนี้ครับ ที่เราต่อจากวอลลุ่มนะครับ เอามาใส่ครับ ครับ ใส่เนี่ย ข้างบนกับข้างล่างเลยครับ ใส่สลับฝั่งกันนะครับ แล้วก็หมุนปรับเอาได้เลยครับ อยากได้ ไหวขนาดไหน